ทุกคนวันนี้เรามารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวที่ local มาก ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาซอยสิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะปักไว้ให้ตรง description นะ คือชอบร้านนี้มาก กินตั้งแต่เด็กๆเลยอะอร่อยมาก เป็นร้านที่ไม่เคยหาร้านที่อร่อยกว่านี้ได้
ได้มาแล้วทุกคนเส้นบะหมี่นี่ทุกคนอันนี้คือ
ยี่สิบบาท
ชามหนึ่งก็จะได้
ประมาณนี้เลย
ก็ถือว่าคุ้มนะ อร่อยอ่ะ นี่อันนี้เป็นเส้นเล็ก อืมตับหมู love ร้านนี้มาก เป็นร้านที่คนเยอะนิดนึง แต่ว่าคนถูกค้นพบมากกว่านี้ มันอร่อยจริงๆอ่ะ แล้วราคามันแบบไม่แรงอ่ะเราเป็นทาสรักก๋วยเตี๋ยวเรือไง แล้วแบบชอบตามล่าร้านอร่อยอร่อย top three นะก็คือเด็กมีเส้นอันดับสามนีออนสองอันเนี้ยหนึ่งลองอันนี้ หนังปลา อร่อยมาก ทุกคนน้ำเขาเข้มข้นมาก เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดี ฟินมาก หนังปลานะ กินกับน้ำซุปข้นๆ ทุกคนต้องมาตาม คือร้านนี้อาจจะไม่ได้ดัง แต่ว่าแบบราคาดี แล้วรสชาติก็คือแบบสุด อันนี้แก๊กมวย หอมหวาน อืม แล้วทุกคนดูปริมาณเนื้อสัตว์ อันนี้คือกินไปแล้วด้วยนะ ใครมาแนะนำมาแต่เช้าเพราะว่าคนเยอะ ไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวเลยนะ มีเกาเหลาด้วย ไม่เคยเจอก๋วยเตี๋ยวเรือที่สามารถล้มล้างร้านนี้ได้ เออ แล้วก็มีกล้วยทอดที่อร่อยมาก เดี๋ยวจะพาไปกิน เซตนี้สามสิบบาท จริงๆมีข้าวเม่าด้วยแต่ว่าหมด อร่อยมาก กล้วยไม่หวานเกินแบบกรอบมาก
ทุกคนมาตามกันได้ร้านนี้ เดี๋ยวปักพิกัดไว้ด้านล่าง ไปละบาย